สวัสดีสวีดัสครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับสวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงและสวัสดี FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับและสวัสดีพี่ๆ FC ที่อยู่ต่างประเทศเหมือนเดิมครับส่งกำลังใจให้คือเก่าครับพี่น้องสำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนเอ็ดนำประเด็นดีๆสิ่งดีๆมาฝากมาตอนพี่น้องเฮาคือเก่าตามสไตล์ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดอาจสิลงคลิปซ่าจังน้อยครับพี่น้องตอนเช้าอยู่บนฝนตกไหมครับพี่น้องซัวสิแล้วเวียกแล้วงานกับพุ่นแล้วสวยๆเฮาตะได้มาอัดคลิปมาฝากมาตอนพี่น้องเฮาคือเก่าครับพี่น้อง เป็นจังไหนครับพี่น้องบรรยากาศช่วงนี้ก็สิมีความสุขจังหน่อย เหตุผลเป็นหยังครับพี่น้องเพราะว่าหลาน้อย หลาน้อยไปทัวร์มินิคอนเสิร์ตครับพี่น้องหลังจากหลาน้อยกลับจากทัวร์มินิคอนเสิร์ตก็สิเหงาคือเก่าเนาะครับเนาะก็สิรอจังหน่อยเพราะว่าพอเอกลงตอนใดก็คือต้องรอบางคนก็รอลูดมือถือถาปืดปืดอยู่หั่นแล้ว ส่วนพอเอกสิมาพอเอกมาลงบ่พอสองวิคอมเมนต์เกือบร้อยเนาะคือสิคืดฮอดแฮงคือว่าล่ะช่วงนี้มีโอกาสครับผ่อนคลายได้เบิ่งหลาน้อยก็อย่าลืมติดตามเบิ่งไลฟ์สดของทีมงานเพิ่นไลฟ์สดให้เบิ่งสำหรับหนุ่มวนคนเล็กก็จอบเบิ่งคือเก่าครับส่งกำลังใจให้หลาน้อยซุมื้อซุเว้นก่อนสินอนครับพี่น้อง สำหรับวันนี้หนุ่มวนคนเล็กครับพี่น้องมีโอกาสครับสิเดินทางเข้ากรุงเทพไปส่งนักกีฬาอยู่สนามบินสุวรรณภูมิไปแข่งโอลิมปิกอยู่ปารีสครับพี่น้องผมก็ลุ้นได้มานี่ลุ้นคักลุ้นแน่เป็นหยังคือว่าลุ้นครับพี่น้องลุ้นว่าแล้วภารกิจให้ไวผมก็สิเดินทางไปเชียร์หลาหน่อยครับพี่น้องถ้าบ่ติดถ้าผู้ใหญ่บ่ว่าให้ไปพุ่นไปพี่ก่อนนะครับพี่น้องสำหรับผมส่งนักกีฬาแล้วเพิ่นไปแข่งโอลิมปิกแล้วก็สิรีบเดินทางไปเชียร์หลาหน่อยครับตั้งใจไว้หลายครับพี่น้องเพราะว่า ทัวร์มินิคอนเสิร์ตนี่สำหรับไปเบิ่งอยู่กรุงเทพบ่เคยไปครับสำหรับภาคอีสานเฮาเบิ่งอยู่ไปเชียร์หลาน้อยดูอยู่แต่ว่าคันว่าทางกรุงเทพยังบ่เคยไปเบิ่งไปสัมผัสครับเพราะว่าบรรยากาศ ทุกครั้งที่ผมดูน่ะโอ้ยคนหลายเนาะทางกรุงเทพพี่น้องเฮาเขาไปเชียร์หลายครับพี่น้องมีโอกาสครับพี่น้องออกจากสนามบินก็สินั่งนั่งแท็กซี่ล่ะครับพี่น้องไปเลยจวดไปเลย นั่งเบิ่งแล้วก็ แล้วประมาณเขาปิดประมาณเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งสมมุติเนาะครับเนาะ ก็สินั่งแท็กซี่มาลงสนามบินดอนเมืองนั่นน่ะผมก็บ่มีหม่องไปเนาะเดินทางไปกลับก็สิไป นั่งอ้อมๆแอมๆแถวนั้นแหละแถวสนามบินล่ะครับรอขึ้นเครื่องตอนเช้าเพราะว่าวันจันทร์ตอนเช้าก็จองตั๋วไปแล้วเจ็ดโมงเช้าขึ้นเครื่องก็บ่มีหม่องไปก็สิไปรอนี่ล่ะไผเห็นก็อย่าเอ้ออย่าลืมเอิ้นให้เด้อหนุ่มอุบลมาเด้อมานอนพี่มานอนอยู่บ้านมีหม่องนอนอยู่สิว่าเนาะอย่าลืมนะครับเห็นก็ทักทายคันเห็นผมครับเพราะว่าผมตั้งใจเริ่มแรกตั้งใจว่าจะเดินทางไปกลับ ในคืนเดียวครับพี่น้องไปกลับทรงทรงแล้วก็ตอนเช้าก็ไปก็ตอนแรกว่าสิไปพักบ้านหัวหน้า หัวหน้าเพิ่นแล้วประมาณหกโมงเช้าก็สินั่งรถไปเช็คอินแล้วก็สินั่งเครื่องกลับอุบล แต่เผอิญเฮาเปลี่ยนแผนเนาะครับพี่น้องเนาะเพราะว่าหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเปลี่ยนแผนว่าสิไปเชียร์หลาน้อยไปชมหลาน้อยก่อน แล้วเพิ่นก็สิให้เพิ่นกลับก่อนนะเจ้าของก็บ่มีบ้านเด้บัดนี้ <laughs> จักสิเป็นไดบ่สนบ่เป็นหยังครับใช้ชีวิตผมอยู่ได้หมดง่ายๆไปนั่งอยู่แถวนั้นล่ะครับพี่น้องแล้วจากมินิหลาน้อยก็สิออกมาดอนเมืองพี่ละมารอขึ้นเครื่องกลับอุบลตอนเช้าอดเอาเนาะครับเนาะใจมันรักเราพร้อมที่จะเชียร์และสนับสนุนหลาน้อยสิเป็นอิหยังก็บ่เป็นหยังสิหอบเสื้อตัวเดียวแล้วไปกระเป๋าน้อยๆอ่องล่องอ่องล่องไปครับพี่น้องไปสู่เนาะลำบากก็นี่ก็พอมาแล้วซ้ำนี่สิเป็นหยังนี่แหละครับผมใจรักทุกคนหลายๆท่านก็เหมือนกันครับเดินทางจากหลายจังหวัดครับไปเชียร์หลาน้อยบางคนก็เดินทางเป็นร้อยสองร้อยโลเพื่อไปเชียร์ผมเชื่อเลยว่าถ้าหัวใจเราดวงเดียวกันเราพร้อมที่จะไปเชียร์และสนับสนุนหลาน้อยครับพี่น้องผมก็ตั้งมั่นอยู่ว่าแล้วปึ๊บผมก็สิฟ้าวมานะเพราะว่าอาจน่าสิทันอยู่หรอก สุวรรณภูมิมาหันก็สิประมาณยี่สิบโลนี่ละคันรถบ่ติดก็กลางคืนดึกจังน้อยก็รถเศร้าติดแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะบ่แม่นแต่หัวค่ำเนาะ สามสี่ ทุ่มก็สิแล่นไว้ดอกมาฮอดหลาน้อยห้าหกทุ่มก็สิพอดีได้เบิ่งได้เชียร์หลาน้อยครับพี่น้อง เห็นผมก็อย่าลืมทักผมเลยเด้อครับผู้บ่รอดอกผู้พ่อไปมาได้ดอก <laughs> ตัวสิสูงสูงผมสิสูงประมาณผมว่าไงผมสูงร้อยแปดสิบ ร้อยเจ็ดสิบเก้า ร้อยแปดสิบนี่แหละครับพี่น้องก็เห็นก็อย่าลืมทักทายนะครับพี่น้อง บรรยากาศผมว่าพี่น้องเฮานี่หลายเพราะว่าผมเห็นทุกครั้งทัวร์มินิคอนเสิร์ตที่กรุงเทพนี่โอ้พี่น้องเฮาหลายเด้ ม่วนหลายมากหลายเพราะว่ามันเป็นเป็นที่ว่าสถานที่คนภาคอีสานกับไปเฮ็ดงานหลายไปเชียร์ไปชมหลาน้อยกำไรกำลังใจทุกดวงครับพี่น้องผมเชื่อเลยว่าผมเบิ่งจากการไลฟ์สดแต่ละครั้งโอ้พี่น้องเฮานี่รอเชียร์ หัวใจทุกดวงที่มาด้วยใจเพราะว่าหัวใจทุกคนนี่ถ้าบ่ได้ฟังหลาน้อยฮ้องเพลงนอนบ่หลับผมก็นอนดึกคือกันตั้งแต่มินิมานี่ผมก็นอนดึกคือมือคือกันนะครับผมว่าใจรักดึกปานใดก็เบิ่งเบิ่งแล้วก็จังนอนครับบ่ซีเรียสครับพี่น้องเพราะว่าหัวใจเฮามันมันมอบให้หมดแล้วความสุขทุกครั้งที่เราได้ดูได้เชียร์ได้ชมหลาน้อยเป็นความสุขของ เอฟ ซี และผม การได้ดูแต่ละวันคันบ่ได้เบิ่งผมก็นอนนอนบ่หลับนี่ครับก็สิได้ตื่นมาจับมือถือเบิ่งจนได้อยู่หั่นล่ะนอกจากไม่มีงานอีหลีครับพี่น้องบ่มีงานก็เอ้าเบิ่งหลาน้อยช่วงพ่อเอกเราลงแล้วก็นอนจังซี่นะครับพี่น้อง สำหรับผมเชื่อเลยว่าพี่น้องทางกรุงเทพนี่อย่าลืมครับคืนนี้อย่าลืมไปเชียร์ครับพี่น้องหลาน้อยไปแน่นอนครับพี่น้องเพราะว่าผมว่าพี่น้องเฮาก็ถ่าตั้งแต่ หมอลำหลายๆวงเขาปิดวงไปบ่แม่นปิดวงปิดฤดูกาลไปครับใส่ใส่คำว่าปิดฤดูกาลถูกกว่าครับพี่น้อง พี่น้องเฮาก็สิเงียบเหงาแน่เลยครับพี่น้องเพราะว่าก็สิเข้าเข้าเธคเข้าบาร์ไปเพราะว่าบรรยากาศซุมื้อนี้ก็มีหมอลำแบบ ข้างในโดมแล้วก็นอกโดมมีหมดแล้วซุมื้อนี้มันมีหลายรูปแบบ เพราะว่าผู้ผู้ทำการตลาดเรื่องนี้เพิ่นก็ ยกยกเวทีหมอลำมาวางอยู่ในโดมได้จังซี่นะก็เป็นแนวทางที่ดีครับพี่น้องในการทำการตลาด ผมเชื่อเลยว่าคันหล้าน้อยแล้วบอสโจบ่ติดบ่ติดถ่ายหนังครับพี่น้องหรืออีหยังหลายอาจจะมีรับเรื่อยๆครับพี่น้องเพราะว่า ฤดูกาลนี้ช่วงปิดคอนปิดฤดูกาลน่ะบอสโจบ่กล้ารับหลายเพราะคิดว่าเจ้าของสิได้ถ่าย หนังนี่ล่ะก็เลยบ่กล้ารับครับพี่น้องสุดท้ายก็คือว่าล่ะหล้าน้อยกับบอสก็สุดท้ายกันช่วงคิวงานว่าง ผมว่าบอสเรามีงานเราก็สิแล่นหางานให้ลูกน้องเป็นคนอยากให้ลูกน้องมีเงินเนาะเอาง่ายๆเนี่ยเราเป็นคนมัก ว่าทำยังไงก็ได้ให้ลูกลูกหลานหรือลูกน้องมีเงินมีทองเรามักแนวนี้พยายามจะทำสิ่งดีๆ มอบให้ ถ้าคนหลายๆคนเข้าใจอ่ะ สิ่งที่บอสทำอ่ะสิฮู้เลยว่าเราหวังดีอยากให้ทุกคนได้มีเงินครับพี่น้องแม้กระทั่งมาหาโพสต์หลายๆโพสต์นี่มาหาเราจนว่าเอิ้นพ่อบุญแล้วมาหาเราว่า นี่แหละครับผมสิ่งที่แกคิดคนที่เราได้ไปสัมผัสอยู่ใกล้ๆพยายามจะสรรหาสิ่งดีๆเราบ่มีแนวเฮ็ดเราก็เฮ็ดคลิปนั่นคลิปนี้ลงให้พี่น้องเฮาเบิ่งคือคนคิดคิด ทำยังไงถึงจะมีก็สมกับเขามีละเพราะว่าทุกครั้งทุกอย่างทุกวินาทีที่เราตื่นมา จะทำทุกอย่างให้เป็นเงินเป็นทองเราพยายามสิสร้างถ้าลูกน้องนี่นั่งสังเกตแล้วเอาหัวใจคือเรานี่ คือพอกรรชัยคนหนึ่งนี่อันคิดได้จังสี่ทุกคนแบบบ่ขี้คร้านนะครับพี่น้องผมเชื่อเลยว่า คนในวงทุกคนนี่โอ้ปังรวยทุกคน เพราะว่าหัวใจทุกคนนี่ แค่เอาหัวใจมาสู่สู่ว่า ตั้งคำถามไม่ได้ ตั้งโจทย์ในหัวเจ้าของให้ได้ว่าหนึ่งเรามาทำอะไรที่วงสาวน้อย คันฮู้ว่าเจ้าของเขามาหยังมาเฮ็ดงานอีหยังเพื่ออีหยัง ก็สิฮู้จุดบางคนนี่สบายก่อนอยากได้เงินนะ แต่หลายๆคนเขาหาเงินก่อนเขาจังมาสบาย แต่หลายๆคนเลือกที่จะสบายหรือหลงลืมตัวเองไป ก็เลยลำบาก สุดท้ายเพราะความคิดตรงนั้นเนี่ยทำให้ตัวเองคิดผิดถึงทุกวันนี้ แต่คือจังบอสโจคือจังพอกรรชัยสิเรายอมลำบากก่อนค่อยสบาย เห็นว่าซุมื้อเราก็อยากกินอะไรหยังอยากเฮ็ดหยังเราก็เฮ็ดได้ เพราะว่าเราตั้งใจและรู้จักแนวทางการปฏิบัติครับพี่น้องนี่แหละคนเฮาตั้งโจทย์ในหัวว่าเข้ามาทำอะไรที่วงสาวน้อย แล้วคุณจะปังครับพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดครับพี่น้องคืนนี้ขันพ่อผมผมบ่ติดธุระไปอย่าลืมทักในเด้อครับ ที่ไปเชียร์หลาน้อยครับ สุดท้ายท้ายสุดขอกล่าวคำว่าสวัสดีสวีดัสครับผม